Apostrophe s นะคะ ย่อมาจาก สี่ สิ่งเหล่านี้มาดูว่าคุณรู้หรือไม่นะจ๊ะอ่ะตัวแรกเลย apostrophe s เนี่ยหลายคนคุ้นเคยว่ามันย่อมาจาก is ใช่ไหมคะ เช่น it is hot it's hot นะคะ apostrophe s ย่อมาจาก is นั่นเองอ่ะอันที่สองก็อาจจะคุ้นเหมือนกันนะ เออ อาจจะเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตอนที่เราเรียนแบบว่า แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่งเราจะต่อท้ายบุคคลหรือว่าสิ่งของที่เป็นเจ้าของสิ่งใดนะคะ เช่น Rob's car อ่ะรถของ Rob อ่าประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของแบบที่สอง ทีนี้แบบที่สามจ้านะคะ แบบที่สามเนี่ยกีเพิ่งทำคลิปไปเลยนะ เออ ก็คือเช่น let's go เออ apostrophe s ตัวนี้ย่อมาจากไหน TikTok TikTok อ่ะเนี่ยเล่น TikTok อยู่อ่า <laughs> มุกอะไร <laughs> นะคะย่อมาจาก let us go เป็นการแบบว่าชวนเชิญ ชวนเชิญ เชิญชวนนะจ๊ะเออ นั่นละ เชิญชวนนะคะ ให้เรามาทำสิ่งนี้กันเถอะนะคะ อย่างเช่นไปกันเถอะ เราไปกันเถอะ มันก็เลยกลายเป็น let us go หรือว่า let's go นั่นเองค่ะ ตัวที่สี่ใครคิดออกอ๋ออ๋ออ๋อนะ เช่น It's been a long time since we last talked. เอาตัวนี้ไม่ใช่ apostrophe s ที่แบบว่า uh, is หรอ เออ it's been ไม่ใช่นะจ๊ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างหลังน่ะมันจะเป็นคำว่า been กริยาช่องสาม มันคือ has อืม it has been ดังนั้นตัวที่สี่นะคะที่ apostrophe s เนี่ยสามารถที่จะย่อได้นะคะ ย่อมาจากคำว่า has นั่นเองค่ะ หรือประโยคนี้ก็ได้นะคะ เช่น um, she's lived here for two years. She's lived here for two years. เห็นไหม She has lived here ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็น uh, has นะคะ บวกกริยาช่อง สาม นั่นเองจ้า ใครคุ้นเคยกับตัวไหนและไม่คุ้นเคยกับตัวไหน อ่ะ คอมเมนต์ให้หน่อยตรงไหน ตรงนี้ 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 แล้วใครยังไม่กด follow นะคะ กดเลยจ้า กดเลย